ดูข้อหนึ่งนิดหนึ่ง Perfect I can't wait to see it วิเศษเลย I can't wait คือฉันรอไม่ไหวอีกแล้ว I can't wait ไม่ได้ว่ารอไม่ได้ ไม่สามารถจะรอได้ไม่ใช่นะมันแปลว่ารอไม่ไหว I can't wait to see it ฉันรอไม่ไหวที่จะได้เห็นสิ่งนั้นอีกแล้วเขาถามว่าจะกินอะไรก็ตอบก่อนว่าจะกินอะไร ตอบอย่างนี้ไม่ได้ ข้อสองฮะ grilled chicken with mushroom sauce อ่า ก็ตอบไปเลยจะกินอะไรก็ว่ากันไปนี่ไงเขาตอบสิ่งที่เขาจะกินแล้วที่เขาจะทานแล้วนะก็ grilled chicken นะไก่ไก่ย่างใช่ไหม with mushroom sauce ไอ้ซอส mushroom อะไรก็ว่าไปเนาะประมาณนั้นก็คงจะเป็น gravy เขาที่มี mushroom ใส่เข้าไปประมาณคงจะราดไปบนไก่ย่างของเขานะฮะคงอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะส่วนข้อสามนะครับ you are a great cook <laughs> ไม่ต้องไปชมเขายังไม่เกี่ยวฮะ you are a great cook ไม่เกี่ยวถามจะกินอะไรกันดี ไม่รู้ใครจะเป็นคนทำเลยด้วยซ้ำส่วนข้อสี่ฮะ พวกนี้ทำเราอัพคะแนนได้ง่าย อัพได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple